ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
แล้ว ไปอยู่บ้านฟ้า มีมีเธอจำไฟปะ มีหลุดปะ ให้ผิดตัวอะไรอ่ะ ไม่มีรูนนะไม่มีรูน
มันมีรูนหรือมีรูน
ปั่นไฟปั่นไฟ ปั่นไฟต่อไม่รอแล้วนะ
มันมันมันเงียบเงียบ
อืม
ไปไม่เงียบแล้วเฮ้ยแท็ปเปอร์เดินมาจากรถเหลือง
ก็ไล่มันเลยก็วิ่งไปหาวิ่งใส่มันเลยยุ่งหนีทำไมอ่ะไม่ให้มันวางแถบดิ
จบปั่นไฟอยู่มาปั่นไฟที่
ง้างตรงบ้านฟ้า อันหนึ่งถือแท็บ กี่อันวะน่ะไม่รู้อะ
อืม
เดี๋ยวดิสให้ ดิสตรงบ้านฟ้าให้
เรียกเปิดไมค์
ไม่ไม่ให้ดิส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 
เดี๋ยวดีให้เดี๋ยวดีให้
ดิสคอร์ดอ่ะ
ฉีกออกมาให้ ดิสคอร์ดวะ เอาวะดิสคอร์ดวะ
แถวรถเหลืองลองไปไปหาเอานะ
เอาไปก่อนหนึ่งเครื่องนะนะน้องน้องหนูหนูอืม
อยู่รถแตกตอนเนี้ย
โทเทมขาวหนึ่ง
ได้แบงค์ไหมเฮ้ย
ไปก่อนหนึ่งเครื่องนะน้องๆหนู
เขาเขาเล่นอะไรของเขาวะน่ะ
โทเทมขาวหนึ่ง
ๆไล่ผมอยู่ครับน้อง
จะอะไร จะอะไรก็ไม่อะไรสักอย่าง
ๆอะไรคือจะอะไรก็ไม่อะไร
การลาก็มาลาก็ไม่
เขาแบบยังไงก็ไม่รู้แบบจะเดินไปเซตแท็บก็ไม่เซตจะไล่ก็ไม่ไล่
โอ้โห คอมโบสามจุดไอเฟิลพับไม้แบบมีอีโก้
โอ้โหทดปวดหัว
ทำไมมันส่องไม่ไม่ไม่บอดวะแต่มันเหมือนจะบอดแต่มันไม่บอดคืออะไรวะ
ก็ไลบอลขั้นหนึ่ง
ไม่มันมันเสียงดังวู เหมือนกันนะ
มันฟู่มันฟู่ไอ้นี่มันถ่านมัน
เขาเดินไปรถแตกแบบวัด
ถ่านมันเสียอืมถ่านไฟฉายอ่ะ
อยู่ดีๆก็มาเขาตีซะงั้น
อืม
ไม่ไล่กูหรอก
อืม
เขามีคนที่อยากไล่อยู่ในใจปะเนี่ย
ใครใคร
คนในใจนะอืม
เฮ้ย คนในเอ้ยคนในใจว่ะ
อืม
คนในใจนะอืม
เฮ้ยโทเทมขาวหนึ่งนะ
เฮ้ยเขาเรียกว่าขาวหนึ่งนะ
อืม
ปั่นไฟแป๊บอืม
ปั่นไฟแป๊บอืม
โหทมาปั่นไฟอีกแล้วนะตอนเนี้ยโอ้ ห้าสิบเปิดแล้ว
กลางแถบรถเหลืองรถเมล์อะ
อืมอืมพี่ไปดิสเลยเดี๋ยวทศปั่นไฟเอง เดี๋ยวทศจัดการเอง สวย เฮ้ยโดนโซนพนา เดี๋ยวเราเก็บเครื่องรถ
แล้วทำไมมันถึงไม่วางแถบบ้านเล็กวะ
รถรถ
เฮ้ย
วาง
เมล์เหลืองไว้นะ
แถบกลางเองแถบกลางเองแถบกลางเอง
ไปแล้วกูดิฟไปแล้วไง กลางเองเหรอ
อืม
ใช่ใช่ใช่
พี่เอกเขาวางตรงไหนรถเหลือง
มันกลางอยู่บนเนินเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่า
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่กับพี่บ้านเล็ก
รถเหลืองรถเหลืองดิส
รถเหลืองดิดอะไร
พักติดแท็บไปแล้วฮาร์ป
ดิสคอนเนอร์ไม่ใช่
This is a trap
This a trap
อะไร
โทเทมขาวสอง โทเทมขาวสอง
เหี้ยเดินโคตรไวเลยว่ะ
แอล จี แอล จี
นี่แบงค์ แบงค์รู้
จ๋า
เห็น
ตันตันกันตันกันตัน
โซโหมาฟังนี่คือจูหัวขนาดนี้นะ
ไม่เอาไม่เอา
ตันตันกันตันกันตัน
อ่ะฮะ
มีคนโหดกว่านี้ยังจะบอกให้
เฮ้ยนั่นคือใคร
ไอเด็ก ไอเด็กคนนี้ครับผมผมบอกเลย เด็กธรรมดาคลอดออกมาร้องแวะแวะแต่อายุน้อยร้อยไม้ครับ
อายุนอนร้อนไหม อืม
ออกมากดตายยากได้ครับผมตายยากออกมาจากท้องแม่นะครับพุดออกมานะ
สภาพโอ้โหนึกภาพแล้วไม่โอ้โห
<laughs> ตายอยากไม่ร้องแวะแวะอ่ะอืมบอกไปทศ
มานะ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 
อืม
เย็บกี่เข็มก่อนพี่เปิ้ล
ก็กด ตายยากเดี๋ยวกลัวตายยากไม่ได้ใช้
ตันตันนะแต่ไม่ใช่กันตันสามอ่ะ
อืม อืม
เขารั่วเกินตัวเนี้ย
เฮ้ยเขาเล่มข่าวสองแล้วนะของทศนะ
ปั่นเสร็จเสร็จยังมันจะเสร็จยัง
เหลือสาม ยังยังปัดไปอยู่
อะไรเหลือสามนะปั่นไฟเอ้ยเรื่องปั่นไฟทศทศมีเรื่องเล่าไม่ใช่เหรอไอ้หนูคนเนี้ย
โทเทม อืม
อายุน้อยมีเรื่องเล่านี่บอกเขาไป
เรื่องละ
เอ้า
เอาเหยียบ
อืม
แท็บตัวเอง
แท็บตัวเอง
<laughs> เรื่องเล่านี่เรื่องเรื่องปั่นไฟเป็นไงนะเป็นไงมาไงนะ
ตอนไหน
เอ้ย
เฮ้ย
<laughs> ปั่นอยู่ขวากลางนะ
เรื่องเล่าตอนปัดปัดปั้นไฟแบบนอนสต็อปอะอืม
อืมอะไร
ก็จำไม่ได้แล้ว อืม ก็
แบงค์รถบัตรลัดให้ทีหนึ่ง
ความจำสั้น
เฮ้ยเสร็จแล้วอ้า
ตลัก อืม เรียบร้อยไม่เอา ตามเปิ้ล
ยังเอาอยู่ยังเอาอยู่ยังเอาอยู่
เอ้า
เอ้า ทำไมมันบักบักแปลกวะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 โทเทมยังหาไม่เสร็จเลยนะ ไม่รู้ว่าทศเปิดประตูแล้วทศออกแล้ว ตรงนี้โทเทมขาว ไม่มีหรอกโนวันอะ หาโนวันก่อน ตรงนี้ไม่ใช่
อันแน่
เอ้
มีการสตันอะกลัวไม้ทำไมเนี่ย
ย อืม หัวโนแล้วว่าเขาก็ต้องกลัวไม้ที่พี่เอก
อย่าแก่นะพี่ทศ
เฮ้ยทศบอกได้
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ เฮ้ยบัตรลานโอ้โห
เฮ้ยบัลลา
บัตรลัดบัตรลัด เอาเรียบร้
โอ้ย
นี่ไงล่ะ
อย
โอ
ไม่
น้อง
เป็นไงล่ะ
มีหร
โทเทม โทเทม
น็อกน็อกเลยทีเดียวน็อกเลย
ไหนบอกบัตรตัด
จุกตั้งนานทีเดียวน็อกเลย
เฮ้ยมันอยู่โซนไหน
โอ้เชี่ยลืมไปไลบอล
ไหลบอล น็อกเลยน็อกเลย
โอ้โหแล้วห้องวีด้วยถอนโทเทมนี้
น็อกน็อกเลยน็อกเลย
น้อง
รถหา อยู่รถหาอยู่
What the fuck?
น่าจะบ้าน
เพิ่มความตื่นเต้น
ไอ้นี่ไอ้นี่น่าจะแถว
รถแตกพี่พี่ทศดูยัง
รถเหลืองก็ รถแตก รถแตกดูไม่ดูไม่ขาด
ลงมาปุ๊บวางแถบตรงข้างล่างก่อนช่วยพี่เลยอันหนึ่ง
ถอนยังน้องถอนยัง
รถเหลืองไม่มีเอา
บอสเจอครับพี่บอสเจอครับพี่ชาย
เอา รถเอ้ยรถแตกดิรถรถแตก
ถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดมันเป็นสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นโทเทมไฟให้ปะ
ไม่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 
เออใช่ ไม่ไม่แต่แต่ของแบมเป็นสีขาวแล้วที่
ไม่ใช่ปะ
วางสองวางสองวางสองก่อนลงมาช่วยวางสอง
ที่ใช้เนี่ย
เรียบร้อย
อ้าวเฮียยืนยืนบล็อกไม่ให้ใครลงมาช่วยวะ
หาตรงไหนไปแล้วบ้างเนี่ย อะไรวะนะ สรุปหาตรงไหนไปแล้วบ้างน่ะอ่ะถ้าโมจิกูไม่เปิดไมค์วะ
จะ
ไม่รู้
ไอ
เอาแถบน้อนด้วย
ตรงที่พี่
เฮ้ย
ไอ้ตรงที่พี่เฟิร์นอ่ะเราไล่เราไล่ลงมาหาหมดแล้วพี่เฟิร์น
เฮ้ยอะไร ทด ทดยังไงไปดึงดิ
ไม่ได้มันอยู่ตรงนี้มัน
อ่ะแล้วก็ไปหาโทเทมนี่แล้วมาวิ่งอย่างนี้ทำไมอ่ะ
ไม่ไปดึงแบงค์อ่ะไปดึงแบงค์ไปดึงแบงค์อ่ะ
มัน
ลงมาเฝ้า
โทเทมมันหาไม่เจอวะพี่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนที่หาไปแล้วบ้างอ่ะ
หาโทเทมก่อนเถอะ
มียุเองป่ะน่ะ
ณตรงที่พี่เฟิร์นวิ่งอ่ะพี่เฟิร์นวิ่งลงมาน่ะ
เข้าไปดูในนู้นนี่ทศช่วยดูนะนี่
วิ่งลงมานั้นนั้นคือเคลียร์หมดแล้ว
ใครหาไปไหนบ้างนั่นน่ะ ไม่บอกไม่
น่ะไอ้อะไร
พี่โทเทมขาว
กล่าวใครเลย
เรียบร้อย
พี่มันขาว
เรียบร้อย
ใครหาตรงไหนตรงไหนตรงไหนไม่พูดไม่จาไม่กล่าวอะไรสักอย่าง
แอลทีทดหายไปแล้ว
เรียบร้อย
แอล ที
แอล ที ตรงไหนอ่ะ
แอล ที มันมีสอง แอล ที เลย
อ่ะเอาเอารถเมล์เหลืองเป็นซ้ายล่างอ่ะ
ตายครับอย่างนี้โทเทมยังไม่ได้เริ่มแกะเลย
ไม่เจอว่ะโทเทม มาหาไม่เจอ
โซนเนี่ยไอ้โซนที่พี่เฟิร์นวิ่งมาแบงค์เช็คหมดแล้วอ่ะมันไม่มี
อืม
เป็นไปได้ไหม
มันเล็กเปล่าวะ
เปิดประเทศไม่
หรือบ้านฟ้าวะ
ไม่มีบ้านฟ้าไม่มี
ได้แล้วเปิดประตูออกไปเลยถ้างั้นน่ะ
อืม
รถแตก
รถแตกไม่ใช่รถแตกลุกแล้ว
ออกเลย
ไปเปิดประตูออกไปเปิดประตูออก
หาตั้งนานตั้งแต่เฟสแรกหากันไม่เจอเหนือจะเชื่อ
หาโทเทมกันให้เจอดิ ดูดิอยู่ไหนวะ มันจะหาไม่เจอกันได้ยังไงวะโทเทมเนี่ย
เดี๋ยวลองหา
มัน
เสียเวลา
อืม
ด่านหลัก
วนซ้ำไง บอกโซนไม่ได้บอกกันว่าตรงไหนคือซ้ายบนอะไรก็วิ่งวิ่งกันมั่วตัววนหมด
เพราะว่าบ้านฟ้า
ปันฝาไม่ใช
มันฟ้าไม่ม่ีดูไปแล้ว
ไม่มี
เหรอ
หาดิหาไม่ได้ไม่ต้องออกหาดิหาให้เจอดิ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
แมปด่าน
รถเหลืองไม่ใช่อะ
เดี๋ยวลองดู
ธรรมดาเนี่ยมันจะมาหาไม่เจอได้ยังไงวะโทเทมไฟอ่ะ
อยู่กลางแมปเป้าแถวๆกลางแมป รถเหลืองไม่มีเอ้ยรถเหลืองมีเป้าไม่มีมั้ง เฮ้ยรถเหลือง
ฮะ
ไม่เหลืองอะนะ
รถเหลือง เอ้ารถไม่เหลืองอะ
ในเมเหลืองอะเหรอ
อยู่ตรงรถไม่เหลืองเหรอ
น่าไม่รู้อะไม่แน่ใจ
อ่ะแล้วมันให้มันดนตรีทำไมอะ
พี่ต้นแกะยังอ่ะ
มันมีแถบไม่ได้ว่าหนตีมันมันเป็นแถบ
แถบที่กลางเองแล้ววิ่งไปเหยียบเหรอ
ใช่ใช่
รั่วจังวะ <laughs> ไม่มีหาไปแล้วไม่เหลืองเอาวิ่งมาแล้วรอบนึงอ่ะก็บอกอยู่ว่าเอาไม่เหลืองไม่เหลืองไปซ้ายล่างแล้วก็ถามไง
มันตรงหน้าต่างอะ ไอ้ตรงยางอะ ตรงยางอะ
ไม่ม
ตรงยางีดูแล้วดูแล้วเหรอ
นี่ไงยาง
นี่ไง
อยู่ในไม่เหลือ
โอ้บอกอยู่ตรงยางใช่ไหม
ยางข้างในเลยเหรอ่ะไอ้ที่มันเปลี่ยน
พี่เฟิร์น แบงค์แบงค์แกะให้อยู่
เออยางข้าง
ที่เกิดใหม่วะ
แบงค์แกะให้อยู่
ใน
ไอเฟิร์นออกไปแล้ว
อ๋อแล้วอ๋อแล้วอ๋อแล้วออกตั้งแต่ตอนแรกก็
อ้าวไปแล้วเหรอโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
อยู่ตรงอยู่ตรงซ้ายมือพี่นะแบงค์แถบอะ
เอ้ยอยู่นี่มันเปลี่ยนมันเกิดในนี้แล้วด้วยเย็ด
อยู่ข้างหน้าด้วย เกิด
เกิด
เคสุด
ในนี้
มันเกิดมานาน
ยอด
เกิดเกิด
แล้ว
ใช่เหรอ
เกิดมานานแล้ว อืมแต่ทดเช็คไม่ขาดรถไม่เหลืองนะ
ระวังเหยียบแถบอย่างเดียวแบงค์
ข้างหน้าพี่แบงค์กัดทางซ้ายมือ
เช็คไม่ขาดเช็คไม่ขาด
ทางซ้ายมือ
ตายยากนะ
แบงค์ไป
ออกเลย
เอาไอ้ทศแล้วไอ้เหี้ยทศอุ้ยไอ้ทศวับชิบหายเลย
เอาเอา เอาเอาเอา บอกแล้วอย่าอัพคลิปตอนเล่น
วาบวาบ
ตายยากไปเลย
แบงค์ไป
แบงค์ต้องวิ่งออกไปเลยทันในทศการทันอยู่
เฮ้ยทำไมมันทำไมทำไมมันสโลปไปอย่างนั้นวะ
ไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะ
ทดเช็คไม่ขาดอ่ะ มันไม่ได้ยินเสียงด้วยไอไอตัวนั้นไอไอนั่นน่ะมัน มันไอนี่
ทำไมมันถึงไม่ได้ยินอ่ะ
ไอ
ไม่ทันนะเนี่ย
เครื่องมันมันเสียงมันไอนี่อยู่ เจ๊อย่าเพิ่ง
ไม่ทันครับ
อย่าเพิ่งพูดเขาเขาสเตสไนเป้า
ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทัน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 
เขาอุ้มเลยอุ้มเลยเพื่อนอุ้มเลยมันทัน
มึงอะไม่ทันหรอก มึงมึงมึงลุกดิมึงต้องลุกมึงต้องลุกมึงต้องลุกแล้วกดแต่ยากเอาลุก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 
อุ้มเลยเพื่อน ไม่ได้พี่ลุกไม่ได้
ไม่ต้อง ไม่อ้าวมึงคานไปอะไม่ทัน
ไม่ได้กด
ผ่านไปก็ไม่ทันอยู่ดี
มันจะอุ้มมึงก่อนเออกูให้มึงลุก เอ้า
มันลุกไม่ได้เนี่ย
ทำไมถึงลุกไม่ได้อ่ะ
<laughs>
ทดไม่ได้ ทดทดไม่ได้ครบไง
มึงก็เลี้ยงโอ้โห กูเลยเชื่อมึง แม่งเอ้ยผมไม่ คือเขาอะยังไม่กล้าอุ้มมึงหรอกเข้าใจป่ะเพราะเขากลัวมึงมีแทงหลัง มึงอยู่ตรงกลางปุ๊บมึงลุกมึงจะไปจะไม่ทันวะ โอ้โห นี่เล่นมาเจ็ดแปดพันชั่วโมงอะเล่นมาได้ยังไงอะ
อย่างน้อยก็ได้ลุ้นไงพี่ต้น
ฮะ
อืม
เล่นมาได้ยังไงในเมื่อคิดไม่ได้เล่นมาได้ยังไง เจ็ดแปดพันชั่วโมงเนี่ยเล่นมาได้ยังไงหรือว่าเล่นไปเล่นไปวันๆเล่นแล้วตายไปวันๆหรือว่ายังไง ฮะ โอ้โห กูจะบ้า